เจอใบเหลืองๆอย่างนี้ทำไงดีครับ นี่ราชินีพันดอก ใบเหลืองๆแล้วเนี่ยนี่เห็นไหม ใบเริ่มเหลืองเริ่มร่วงกันแล้ว ทำยังไงดี
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชม ชวนชมที่สวนพี่วินิตอีกแล้วนะ อันนี้ สวยๆไม่ดูฮะวันนี้สวยๆไม่ดูไปดูที่โทรมๆดีกว่า นี่ให้ดูสวยๆเฉียวๆเฉยๆนะ นี่ นะ ทรงแท่งสวยๆดอกงามๆนะแต่ไม่ให้ดูฮะดูตัวนี้ นี่ มาดู ชวนชมของพี่วินิตต้นนี้นะอันนี้เป็นราชินีพันดอก นะ ก็คือดอกดกมากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เห็นสภาพแบบนี้แล้ว เนี่ยใบเหลืองแล้ว ใบเหลืองเกิดจากอะไรเอ่ย นะ ถ้าเกิดเจอใบเหลืองอย่างนี้เราก็ต้องดูกันนิดหนึ่งว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร นะ สาเหตุจากเชื้อโรคไรแดงหรือเปล่า นะก็ต้องค้นหาต้องไปดูนะดูตามซอกใบต่างๆว่ามันใช่หรือเปล่าใช่ไรแดงไหม นะ แต่ถ้าไม่มีไรแดง เราต้องหาสาเหตุสาเหตุอื่นว่าเอ๊ะเขาทิ้งใบแล้วเขาจะ มีดอกหรือเปล่านะ นี่ฮะนี่ ไม่เห็นนะพี่วินิตก็พยายามหาแล้วมันไม่เจอไรแดงนะ ก็เขาพยายามทิ้ง ใบเหลืองๆเนี่ยนี่ปรากฏว่าเห็นไหมฮะ มันมีช่อดอกอยู่นี่ตัวนี้ก็มีช่อดอกเนี่ยกำลังเตรียมจะออกดอก เนี่ย ก็เริ่มจะมี ช่อดอกแล้วนะ แดงๆอยู่เนี่ย นิดๆหน่อยๆนะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง มีวิธีจัดการกับเขา ให้ดูใกล้ๆว่ามัน เนี่ย นี่นี่นี่ช่อดอกแบบนี้นี่กำลังเริ่ม ตุ่มๆแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มบานกันแล้วนะ ต้องจัดการฮะต้องจัดการเนี่ย ก็โดยวิธีการ งดน้ำนะ ตอนแรกพี่วินิต ไม่ได้สังเกตเห็นใบเหลืองๆก็คิดว่ามันคง แย่สภาพโทรมแล้วก็เลยรดน้ำกันนะ ต่อไปก็ต้องเปลี่ยนวิธีการก็คืองดน้ำเลย งดน้ำเสร็จใบพวกนี้ก็จะร่วงหมด นะ ใบร่วงหมดเลยพอใบร่วงหมด ต่อไปก็คือ มีแต่ดอกฮะ ก็รอมาพิสูจน์กันว่า เขา ใบเหลืองเพราะจะออกดอกหรือว่าใบเหลืองเพราะมีโรค นะ คอยติดตามกันตอนต่อไปเดี๋ยวน้าเล็กจะพามาชมกันนะแต่ถ้ามีโรคนะ ก็ต้อง อย่างสมมุติว่ามีลายแดง ถ้ามี จำนวนน้อยต้นก็คือต้องตัดใบทิ้งให้หมดเลยเพราะว่าพวกลายแดงจะดูดกิน น้ำเลี้ยงตามโคนใบนะเพราะฉะนั้นต้องตัดทิ้งให้หมดเลย นะพอตัดทิ้งหมด ลายแดงก็จะอยู่ไม่ได้แล้วก็จะตายไปแล้วก็จะหายไปแล้วก็เขาก็จะ งอกใบใหม่ขึ้นมานะ แตกยอดอ่อนขึ้นมานะ แต่ถ้ามันเยอะ ก็อาจจะต้องใช้สารเคมีนะ แต่ถ้าเป็นไรแดงนะเราก็ต้องใช้ ยาฉีดนะยาที่ใช้ก็ก็เป็นมิลาดนะที่พี่วินิจใช้อยู่นะเป็นหรือว่าออทุสนะก็เป็นยาที่ใช้กำจัดไรแดงกัน นะ แต่ถ้าโทรม เนื่องจาก ขาดน้ำขาดอะไรก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่นี้ ดูว่าเขาทิ้งใบเพื่อที่จะออกดอกนะเพราะเห็นตุ่มดอกอยู่นะ ก็ งดน้ำเลย นะงดน้ำงดให้น้ำเลยปล่อยให้แห้งเดี๋ยว ใบก็จะร่วงหมดนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆจากน้าเล็กครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ